OnePlus 10R Lite นะครับ เผยสเปคแรกมาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity 81000 เขียนผิดปะ 81000 นะ กล้องหลัง 3 ตัวนะครับเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล แรม 12 กิก และ ROM 256 กิก ลุ้นเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ เปิดตัวหูฟังเอาใจสายเกมนะครับ POCO Buds Pro Genshin Impact Edition ที่มาพร้อมกับ Driver นะครับ 9 มิลลิเมตรและ ANC นะครับ ในราคาราวๆ 2,500 บาท สวัสดีครับกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ ก่อนชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับเพื่อจะพาข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน มาที่ข่าวแรกครับ ดูเหมือนว่า OnePlus รุ่นใหม่ตัวนี้จะยังไม่ได้หมดเพียงแค่นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น OnePlus Ace แล้วเนี่ย ล่าสุดก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน OnePlus รุ่นใหม่ของเขา ภายใต้ชื่อว่า OnePlus 10R Lite นะครับ ถูกเปิดเผยออกมาให้เราได้ทราบกันเพิ่มเติม เมื่อไม่นานมานี้นะครับมีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรหัสโมเดล PG4110 นะครับที่ปรากฏบนสื่อในต่างประเทศ ซึ่งเราเชื่อกันว่ารุ่นนั้นเนี่ยคือ OnePlus 10R Lite ได้ปรากฏบนฐานข้อมูล TENAA ในประเทศจีนนะครับ โดยโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เนี่ยน่าจะมาพร้อมกับหน้าจอ IPS LCD 6.59 ใน Full HD Plus ภายในขับเคลื่อนด้วย Dimensity 8100 ที่เป็นชิปเซ็ต RAM 8 GB และ 12 GB แบ่งเป็น 2 รุ่น 128 และ 256 ในส่วนของ ROM แบตเตอรี่ 4,890 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็วที่ 65 วัตต์ และการถ่ายภาพครับจะมาพร้อมกับกล้องหลัง 3 ตัว โดยเลนส์หลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล Ultra Wide 8 ล้าน กล้องเสริม 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องเซลฟี่ 16 ล้านพิกเซล เบื้องต้นไม่มีการวางจำหน่ายในตอนนี้นะครับว่าจะวางจำหน่ายยังไงเมื่อไหร่อะไรยังไง เดี๋ยวไว้มาอัปเดตเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งสำหรับโทรศัพท์มือถือ OnePlus ปริศนารุ่นนี้นะครับ
It's time to try out Xiaomi Buds 3T Pro and dive into an unparalleled audio world. A
เอาล่ะมาต่อกันที่ข่าวที่ 2 นะครับ อันนี้เป็นหูฟังนะ นอกจาก POCO จะเปิดตัวโทรศัพท์มือถืออย่าง POCO F4 GT ก็ยังมีอุปกรณ์ IoT อีกอันหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า POCO Buds Pro Genshin Impact Edition นะครับ ที่นอกจากจะมีฟีเจอร์ ANC แล้วเนี่ย ยังมีในเรื่องของกันน้ำแบตอึด และยังมากับลวดลายนะ สีที่ดูสวยงามจากน้องคลีนะครับ ตัวละครในเกมดังอย่าง Genshin Impact นั่นเองครับ หูฟังไร้สาย True Wireless ที่ออกแบบมาเพื่อแฟนๆ Genshin Impact โดยเฉพาะนะครับ จะมีดีไซน์ในธีมของหนูน้อยปาระเบิดหรือน้องคลีนี่เอง โทนของน้องก็คือสีแดงนะครับ แล้วก็จะมีความครีมนะมีโลโก้ driver นะครับสีแฉกอยู่ที่บริเวณหูฟังด้วยนะครับ ยัง มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เอาเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคสที่เป็นลักษณะของกระเป๋าเป้น้องคลีนะครับ กระเป๋าเป้ตัวละครน่ะนอกจากนี้นะครับ หากมีสายเข้ามาเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือเป็นเสียงน้องคีด้วยนะน่าสนใจมากเลยอะ POCO F4 Buds Pro Genshin Impact Edition เนี่ยไม่ได้มีแค่การออกแบบเอาใจคอเกมเท่านั้นนะครับ แต่มีฟีเจอร์และสเปคที่จัดเต็มด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาด driver นะครับ dynamic ขนาด 9 มิลลิเมตรนะ แล้วก็มี Hybrid Active Noise Cancellation นะครับ ที่สามารถลดเสียงรอบด้านนะครับ ลงได้ถึง 35 เดซิเบล ซึ่งเราเลือกได้ทั้งในเรื่องของการประหยัดนะครับ ระดับของเสียงนะ ได้ถึง 3 ระดับเลย มี AI นะครับที่เข้ามาเลือกตัดเสียงอัตโนมัติด้วยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ IPX4 นะครับที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการทนน้ำนะกันน้ำอะไรพวกนี้นะครับ เขาบอกว่าสามารถที่จะใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานถึง6ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เอามาชาร์จกับตัวเคสเนี่ย สามารถใช้รวมกันได้ถึง 28 ชั่วโมงกันไปเลยนะครับ POCO Buds Pro นะครับ Genshin Impact Edition เปิดราคาในโซนยุโรปอยู่ที่ 69 ยูโร หรือประมาณ 2,500 บาทครับ ส่วนจะเข้ามาวางขายในบ้านเราหรือเปล่าแฟนๆ Genshin Impact ต้องรอรุ้นกันต่อไปนะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย